เจ้าสุขสบายดีพี่น้องทาง YouTube มื้อนี้พาพี่น้องมาเบิ่งต้นทุเรียนเหมือนเดิมอยู่ที่สวนของป่าป่าลุงอยู่ที่สาละวันเนาะ อันนี้ก็เป็นสวนทุเรียนขนาดประมาณห้าเดือน ที่ว่าได้ปลูกปลูกขึ้นมาใหม่นะ ปลูกเสริม งามอีหลีสังเกตว่ามีการถอดยอด ดินดีน้ำดี แทบจะว่าเกือบบ่ได้ใส่ฝุ่นเลยจะสังเกตว่าจะมีขี้งัวผสมนิดหน่อยแต่ละต้นขยายดีขนาดเลยป้างาม มีแต่ใบสวยๆทั้งนั้นตัวนี้ช่วงที่ปลาโมโมก็จะเป็นหัวกำไลกำลังจับหมากอยู่พอดีเลย สังเกตค่อนข้างจะเป็นสาเพราะว่าปล่อยให้ออกดอกแบบธรรมชาติตัวนี้เป็นทุเรียนพันธุ์หมอนทองนะพี่น้องเลยสบายดี
สบายดีท่านผู้ชม
เออมาน้ำไผสวยๆ
ฮะ
มาน้ำไผ
มากับหลานสาว
อืม
มาเบิง
เบิ่งหยังเนี่ย
สวนหมากทุเรียน
สวนทุเรียน
ลุงกับป้า
เออแล้วก็ป่า
เด้มากันหลานสาวคนงาม
ไป ไปพาพี่น้องเพิ่นไปเบิ่งได้ครับมีหลายปานใด
มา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 เบิง
อืม
กำลังกำลังเป็นหมากแต่บูว่าสิจับบ่หรือบ่
อืม
กำลังดอกกำลังดอก
อืม
มาเบิงดาวข้ามภาพภาพพี่น้องไปเบิงเนี่ย
ใบงามๆเนาะ
ใบงามเนาะ
อืม
ใบงามกำลังพอดี
แม่นนะ
แต่สีนี่ก็โอเคอยู่ผักเลยจะไปเบิ่งหมากดอกมันเบิดเลยกำลังจับ โอ้
สังเกตว่า
โอ
หมาก้เพิ่นอยากร่วงนะเพราะว่ามันเพิ่นบ่ได้ค่อยเพิ่นปล่อยให้ให้ติดแบบธรรมชาติ
อืม ลนลนลน อืม
แต่ว่ามีการฉีดฉีดยาหรือว่าฉีดแคลเซียมโบรอนนะ
อืม
น่าจะติดดีกว่าหลายกว่า
เออ ค่ะค่ะค่ะเธอได้ก่อนแล้วก็
อันนี้อันนี้
จักเดือนก่อนลุงหำ
ไปพาพี่น้องเพิ่นไปเบิ่งแหน่
ใช้ตัวตัวนี้มันเป็นหมากย่างค่ะ โอ้ตัวไม้ก็งามเว้ย ตัวไม้นี่ได้เรื่องเลยนี่ หูจักจังหวะเลยนี่ นี่ตัวไม้นี่หูจักจังหวะเลยนี่
เส
นี่นี่นี่ นี่นี่พ่วมลงปี
เออ
ปีบางเอ้ย ปี เดือนหกนี่นะปีฝน
โอ้ เป็นหก
พ่วมพ่วมลงบาง ยามฝนปีแล้วคือว่า คือว่าโอเคได้นี่ โอกาสโอกาสหลอดสูง
โอ้ โอ้
งามงามตัวนี้ลงใหม่ ปาดปีเดียวกับซ้ำเจ้าของโอเวอร์แมน
สูง ความสูง
กำลังอินกำลังอินมาเป็นสวนเจ้าของ
อ่า
ปีเดียวกับซ้ำ
สวนสวนสวนลูกป่า
สวนลูกกับป่า
อืม
งามหลายงามหลายถอดยอดงามเลย
โอ
ขยายดี
้สอนอ้วนดีเนาะ
ขยายดีขยายดี
อ่า
เฮาเบิ่งว่ามัน
ครับครับเพิ่นว่าเพิ่นใส่ตั้งแต่อันนั้นขี้งัวอย่างเดียวนะ
เอ่อแบบคล้ายๆว่าธรรมศาสตร์แต่ว่าบ่ได้สีเคมีหยังเลยเด้
อืม บ่บ่ได้ฉีดเด้อ
แบบธรรมศาสตร์
ปล่อยธรรมชาติ
น่าจะน่าจะเป็นน้ำอากาศทางนี้นำบ่หรือว่าดินทางนี้นำแต่ว่าเบิ่งยอดมันล่ะ
อืม อืม
งาม
อืม
นี่มกดี ถ้าตัวมันขยายก็เบิ่งแบบแบบงามเลยนะ
อืม
ถือว่าตัวนี้มีโอกาสรอด
ใบมันอันนั้นเนาะ
ใบมันซืนดีแล้วก็ปากดีเออ
เขียวดีแล้วก็ เขียวแล้วก็อ้วนดี
แมนแมนดิการถอดยอดของมัน
อืม
นี่ตัวนี้คือกันซ่อนออกมาตลอดนี่
อืม
ถือว่าหลอด ผ่านผ่านปลูกปลูกใหม่ผ่านแสดงว่าหูจักหูจักใจมันหลายขึ้น
อืม
เห็นบ่หนึ่งสองสามสี่หาแตกออกตรงงานหมายถึงมีการขยายเลยแน่นี่เนาะนี่
โอ้ขยาย แม่นนะ
มีการขยายได้ดี
แม่นนะ
เออมีแข็งมีขาขึ้น
อืม
คักคักคักตัวนี้เป็นปลูกใหม่ ขานับกับบ่ท่านหอด บ่ท่านหอดปีนะเพราะว่าเราปลูกประมาณ
อืม
พ้นปีแหละ
อืม
เกือบเกือบปีแต่ว่าเดี๋ยวเลือก ดีมั้ง
โอ้ตาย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 
คักคักคัก
กำลังจับ
เปล่าเด้อกำลังจับตัวนี้ ตัวนี้งามเว้ย ตัวนี้งามหลายเนาะ โอ้
โอ้
ป้าโอ้ยโอ้ยโอ้ย
โอ้ระวัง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 หมากรุด
ตายตายตาย <laughs> ตื่นเต้นแห้งตื่นเต้นดีใจแห้งมา
อืม
ตื่นเต้นดีใจว่าพิษว่าถือป้าอันนี้ กำลังหมากกำลังตัวนี้มันมันเนาะ
อืม
ป้าหลายแถหลายว่า หักหักแต่ว่าเขาสิจงหลายปานนี้บ่บ่หลายปานนี้ที่ถ้าหลายปานนี้คือสิหมากบ่บ่บ่สมบูรณ์
บ่บ่ได้นะ
อืม มันต้องได้มีตัวตัดออกเนาะ
แม่นนะ
เออ มีตรงมีตัวตัดออกตัวอย่างตัวนี้นี่แม่นสิได้เลือกไว้แม่นบ่
แม่นนะ
นี่ตัวนี้ใหญ่กว่าหมู่มีโอ้ค่ะค่ะอืมอืม
ให้กระมูแล้วเอาอันนั้นเอาไว้นะ
เนี่ยตัวใดตัวตัวใหญ่ๆเอาไว้เนาะ
อืม
ตัวใดมาลองตองแต่งกับตัดถิ่ม
ถ้าเตรียม
อืม
อืม
งามหลายงามหลาย จับเลยนี่ อู้ค่ะค่ะค่ะ พี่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  พี่แสงพี่แสง นี่นี่นี่ อู้เห็นบ่ โอ้ คักหลายคักหลาย
อืม
เอาเบิ่งมาเบิ่งนะคะมาเบิ่ง อืมโอ้เห็นบ่ โอ้
หมามันหนา
มาเจ้ามามาเอาอีกประมาณเดือนหน้าเดือนหน้าอยู่ของใหญ่ได้นี่
อืม
เออถาพี่น้องบ่ยืมก่อนนี่
อืม
คักไรคักไรนี่เด้อตัวมันจับเด้อ แต่ว่ามันมันเป็นไม้นี่มีกกจับมีกกบ่จับนี่แต่ว่าตัวนี้งามสมบูรณ์เรียกว่าเป็นไปได้ดิ
หลายบ่แน่
หลายหลายหลายโอ้โห
เราก็กินคนเดียวบัดนี้เราก็สิไปแก้กินคนเดียว
เออ แน่นอนแน่นอนหลาย แห้งเลยนี่
อ่า
โอ้ย ดกแห้งดกแห้งตัวนี้ กกนี่ดกแห้งเด้อ โอ้ โอ้ย ไปหอดเทิงพุ่นน่ะเห็นบ่
เออนะ
เด้เด้
ว่าซั่นเด้
อะเด้เด้ พี่พี่โมเมนต์ไปอยู่ลุมเลยนี่
เออนะ
ป้าบ่ได้ลองนับเว้ย สิยกตัวอย่างเด้อ
อ่า
ลองนับเด้อ หนึ่งสองสามสี่ห้าเนาะเอาตัวเฉพาะมันนี่เนาะ
อ๋อครับ
หก
อืม
หกเด้อ เจ็ดแปดว้ายหล่นล่ะเอาไหมเอาไหมหนึ่งสองสามสี่ห้าหก เจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดเฉพาะงานหนึ่งสิบแปดหน่วย
แปดหน่วยแต่
สิบแปดหน่วยแต่ว่า
อาจสิบ่ได้หมดดอก
ก็อาจจะบ่ได้เบิดคือบางเนึงมันก็หล่นเนาะแต่ว่า
ส่ำนี้อย่างเก่งสุดมันยังก็ได้แต่สองหน่วยเท่านั้น
สิบแปดเหลือสองบ่โอ้ลบออกสิบหก
อืม
โอ้
บ่เบิ่งแต่งาก็พอแล้ว
เอาเอาเอาตามความมันนี่มันเนาะเพราะว่ามันยังกกหน่อยเนาะ
แม่นแหละ ตกหน่อยมันมันรับน้ำหนักบ่ได้ล่ะเออ
เฮาบ่เฮาเออแสดงว่าเฮาก็ต้องย่อมย่อมเสียเพื่อว่าให้ได้เออ
อา เสียไป แม่นแล้ว
มันเป็นอย่างนี้นี่เอง
มันอย่างก็สองเท่านั้นเด้อเด้อ
ลุงหามงาหนึ่งนี่เอาสองว่าซั่น
นี่นี่งานี่มันอย่างก็ได้แต่สองหน่วยนี่นะ
พวกสิบ่แห้งบ่บ่ลุงแสง เฮาก็เสียดายมันเลยเว้ย
อีหลี อีหลีเพราะว่าเวลาเจ้าคันเจ้าบ่ตกแต่งนี่อาหารมันไปเลี้ยงบ่ทันแล้วมันสิร่วงหมด
บ่ว่า บ่ลุงแสงบ่แม่นสิได้ป้าแต่ตัวนี้บ่สองหน่วย
เชื่อโลด แม่นแหละมาแต่ตอนนั้นก็ได้
แต่ตัวนี้บ่สอง
ตอนนั้นก็ได้
ติดกันแล้วเว้ย
หน่วย
พวกนี้ฮื้อทิ่มหมดนี่
หรือว่าเฮาเฮ็ดจังซี่ได้บ่
ฮะ
เฮาเฮ็ดจังซี่ได้บ่ยกตัวอย่างว่าจุ่มหนึ่งนี่มีสามเฮาก็เอาออกเอาออกสองเหลือหนึ่งอันนี้ก็สามเฮาก็เอาเหลือหนึ่งบ่ได้บ่
เออก็
ลองเบิ่งเนาะลองเบิ่ง
ก็ได้คือกันน่ะ
หากแต่ว่าดีแท้อิงตามงามันเนาะงามันหน่อยพอเนาะ
อืม
นี่ตัวนี้นะ
อืม
เออนี่ซองใหญ่โอ้คักคักคัก โอ้แน่นอนแน่นอน
นี่มันอย่างนี่งานี่มันอย่างก็ได้ตัวเดียวนี่นี่
งางาบ่ทันได้แต่งก็แต่มันก็เนาะเนิด
นี่
เออเอองามันยังสับสน
มันออกงาพลอยลายเห็นบ่ มันติดคู่งาไปเลย
บ่ได้บ่ได้ตัดงาเนาะ
มันก็ตัดมันก็ธรรมดา
นี่บ่ได้ตัดงาถ้าตัดงามันออกมันคือสิงามแบบมัน
อืม
แบบให้มันแย่อันนี้มันหลายผลแล้วมันเป็นดกหั่นนะ
อืม
จะได้มีปัญหาแล้ว
โอ้เป็นไรเลยนะ
โอ้บ่แม่นจะขาด พวกม่วงๆจนว่าใหญ่ล่ะ โอ้แสดงว่าต้นน้อยๆนี่ลงใหม่แม่นบ่มันตาย
ผมพี่นี่นะผมพี่ใต้
มันตายแล้วมาปลูกพืชกายนี่บ่
อ่ะ
เออ
ขนาดความห่างเก้าคูณเก้าเมตร
คุณว่าไอ้เก่าคุณเก่า
อ้าโธ่
ผู้ใดดินหน่อยก็ยับลงได้บ่สมหก
ก็ได้
โอ้จะสามารถปลูกแซมแนวอื่นได้เลยนะ
โอ้กระแท
มันก็จับวาง
อืม
กระแทเฮา
มันจับวางแค่ก๊กอันนี้
โอ้ยม่วงนี่จะไปตัดบ่เว้ยจะมาบ่เห็นหมาที่ไหน มองมองยังนี่
ปิดเมื่อกินหมดเลยดิเนี่ยหมูหลัก
มองมองหล่องบ่มองมองเขียวเสวย
เขียวเสวยฝ่าลันแห่งเขียวเสวยที่มันสองก๊กกันฝ่าลัน
เออ
บ่ที่ร้อยห้าสิบบ่หมดทุเรียนเลย โอ้
แถวหนึ่งนับบางที่หนึ่งสองสาม้สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบสี่สิบห้าแถวที่หกแถว้
โอ โอ
โอ้ร้อยหกสิบกก
สิบหกแถวร้อยหกสิบกก
แถวละสิบกก
สิบก็มีสิบสองสิบสามก็มีบางรุ่นสิบสองสิบสามได้หลาย
แถวละสิบ
แถวสามหนึ่งสิบเก้าสิบ
โอ้ ร้อยร้อยหนึ่งถามว่าได้ได้กกหนึ่ง
อืม
ปีละปีปีละล้านกกละล้านก็ได้เท่าไหร่
อืม ร้อยกกก็ร้อยล้าน
โอ้โอ้
อืม
ว่าสันบอกโอ้อ่านจริงขนาด
อืม
<laughs> เฮาเฮาป้าไว้เอ้าโลหนึ่งโลหนึ่งห้าสิบไรเออโลหนึ่งห้าสิบ เอ่อเฮาป้าหน่วยเช็คหน่วยวะ กกหนึ่งให้มันได้กกละล้าน
อืม
ก็มีแต่เท่าไหร่ เอ่อ ฮะ เออบ่ได้หลายเด้กกละหากกละสิบหน่วยก็ได้
อืม แม่นนะ
แต่ว่าเอาหน่วยแบบว่าคัดสรรให้มันงามๆนะ
อืม
เขาก็ได้ร้อยล้านโอ้ ลบ ตัวใดตัวลบได้บัดนี้
ลบค่าน้ำมัน
ค่าน้ำมัน เหลือบัดนี้
ค่าขนส่ง
รถปลูกปีนี้ใส่สีหาแป้งหล่อมันหาดินพุ่น
ขั้นขั้นเขาปลูกดินเฉยได้บ่วะ
ก็ได้แน่แต่เขาปลูกอยู่ผู้เขายังปลูกคือพวก
เนาะ
ไทย
อืม
ไทยเขาคนไทยเขาจะปลูกอันนั้นได้ในตาม
อยู่ผู้
อยู่ผู้เป็นเจยก็ปลูกได้
ผู้มันแห้ง
งามอีกได้ครับปลูก
อืม
เพราะว่ามันห้องเฮ็ดสปริงเกอร์นี่มันถือเรื่องมันแล้ว
ถูกแล้ว
บ่มันต้อง
แต่ว่าแต่ละปีมันบอกการขยายตัวมันบ่มียามแล้ง
มันมันต้องจังซี่สปริงเกอร์แบบเฮาโซกันแล้วมันต้องใหญ่ๆกลมๆแน่นี่แหละ
คดเทละสองหนึ่งสองสามสี่คดเทละหนึ่งสองเซน
คักแล้ว อืม
เพราะว่าช่วงมันเจาะแล้วก็มันไก่โปมมันแห้ง
เทื่อละสองบ่
เออนี่ระยะเขายืนนี่สองเซน
อืม
ฝั่งนี้ก็ฝั่งนี่เปิดสองเซนได้
อืม
เจออยู่เศร้าปลายกูว่า
เปิดพร้อมกันเลยบ่ได้เนาะน้ำ
บ่ได้แห้งแห้งน้ำไป
มันแห้งบ่ถึง
ท่อแม่มันน้อย
แห้งบ่ถึง
ท่อแม่มันน้อย
โอ้
แต่
อืม
ต้องเปลี่ยน
ว่าจะเปลี่ยนท่อแม่ใส่สามสิบห้า
ท่อแม่จะต้องใส่สามสิบห้าค่ะ
อืม
นี่นี่ท่อเศร้าท่อเก่า
เปลี่ยนเปลี่ยนท่อแม่สามสิบห้าแล้วลงมาใหม่
เออท่อแม่สามสิบห้าใส่เดือแว่พวก
อืม
อันนี้แปดสิบโฟมดันใหญ่กว่าเก่าหน่อยหนึ่งสิได้
อืม
สิได้บ่ บ่ได้หมดก็สิได้สามสี่เซนสมมติต่อต่อต่อ
เทื่อละสี่เพิ่มเพิ่มเพิ่ม
อืม
เออเพิ่มเวลาขึ้น
จำนวนขึ้นเออ
เปิดเซนหนึ่งสามนาที
ว่าเจ้าเจ้าได้ท่อท่อแบบท่อแบบคนลงแต่โปมสามสิบห้าหันได้เรื่องเลย
เออก็เอามาแต่บ้านท่อสามสิบห้าได้นี่
ท่อสามสิบ เออ
น้ำไหลบ่แท้น้ำไหลเอาเอาเอาได้น้ำคิดว่าสิบ่ใส่หดโป้มก็มา
อืมอืม
อืม
น้ำดันมันแต่บ้านแห้งทุบเขาเลยเปิดเลยโหดเลยบ่ต้องใส่โป้มแก่เลย
เอออยู่ตรง
หมื่นลิตรเนี่ยอ่าง หาแท่งถึงเต็ม
โอ้
มือลิดบ่
หมื่น
โอ
ห้วย
ลิตรเนี่ย้
หาแท่งของเฮาอยู่สวนผู้ใดนี่
หาแล้วหา
อืม
อ่างเรา
แท่งอยู่บ้านแล้วปล่อยมาแล้วจูบขึ้นอยู่บ้านแล้วปล่อยมาผีไหน
โอ้
น้ำไหลมาแต่บ้านมา
อ่า
เออเอา
นี้
โอ
เอาเอามาพักน้ำแล้วก็ยิ่งต่อ
้
อืม
พักเลย น้ำกับน้ำธรรมศาสตร์นี่น้ำที่แบบว่า อ่านั่นนั่นเคยมาน้ำยังน้ำห้วยห้องหะนะเอาขืนมามันก็เนาะ
อืม สะโพกมันงามเนาะ
แมนแมนมันบ่แม่นน้ำที่ว่าโป่มออกมาจากพื้นแล้วเอาใส่ได้
อืมแม่นนะ
มันจะเป็นน้ำเราเราเราจูบจากห้อง
ต้องถือ
อ่า
น้ำมา
คนถือเข้มบ่นี่ดิน
แม่นแม่นแม่นนะ
เออมันเป็นห้องน้ำมาแล้วเราก็เอามาหด
มันอ่อนเองมันเลย
อืม
มันก็เลยมีความ
ดูดออกจากน้ำห้วย
น้ำห้วยน้ำห้วยแล้วมาหดมาพักไว้แล้วก็มาหดมันก็เลยงามต่อเลย
แล้วมาหด อืม
ค่ะค่ะ เอ่อเดินวัดซื่อๆครูบาปลูก
อืม
มันท้องนะมั้
หมอนทองครูบาปลูกไปเบิ่งห้อยขี้ไก่มันเอ้าหน่วยบักใหญ่ล่ะ คักของเขาอยู่ ก็ประมาณซ้ำเดียวกับของเจ้านี่แหละ
โอ้
ตำเฮาแล้ว
อ้าวอันนี้เนี่ยต้นมะขุดตัวนี้
ละมุดละมุด
โอ้ละมุดเนาะ
มันละมดละมดแฮง
มันคือบ่เป็นนะมันละมุดนี่เนาะ
เออ เออ
มันก็ดอกอยู่เลยนี่
มันดอกอยู่เออเด้เด้เด้
โอ้ยจับแล้วดิ
เด้พวกกำลัง
โอ้มัน
ดอก
เป็นหมากเด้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 
เป็นแล้วมันเป็นหมากแล้ว
นี่ได้หมากใหญ่กันนี่หน่อยหน่อย
หมากน้อยๆหนึ่ง
นี่ดิ
พูนพูนหมากใหญ่พูนไปเบิ่งหมากใหญ่อย่าฝ่าปิด่
ใส
ไอ้
ที่
เอ
อันนั้นมันดอกแบบแบบมัน
บ่แสง
อพวกกำลัง
เป็นดอก
บ่แสงคุณไปเบิ่งหมากใหญ่พุ่น
เป็นเนี่ย
มันเป็นจังไดพุ่นเด้
อ่าจ้ะ
นี่
ว้าย <laughs> คือมาลายแท้
เออดกกะลีดกกะลีนี่เออ
โอ้ดกอีดีแล้ว
ดกกะลี
ที่สองไอ้สอยไปหน่อย
ฮะ
ที่ที่สอง
สองอ่ะทำนี่แล้วปีที่สองที่ว่ามันโอเคแต่เขาปีที่สอง
ตัวนี้เขาไปที่ซองเลยอ้าสุดยอดเลย
เขาปีที่สองตัวนี้
มันอวบดีเลย
เขาปีที่สองมันอวบงามเลย
นี่บ่สังเกตยอดเนี่ยมันแบบว่า
โอ้
มัน
อ่า
มันอ่อนๆล่ะมัน ขยายแตกยอดตลอดอ่า
มันขยายมันงามมันงาม โอ้ยอยากเอาไปตั้งไว้อยู่รักสิบสองเด้
โอ้ ยไปตั้งอยู่สวนเลยเนาะ
<laughs> ไปตั้งอยู่รักสิบสองเด้
สี่เหลี่ยมจุดมันก็มันงะ นี่ดิมันก็งาม
อืม
ต้นนี้ปีที่สองหมดต้นนั้นปีปีปี ปีปีตะมิดตามกกนี่
มันมุกดีเนาะมันมุกดีอีหลีเออ
มันอ้วนเลยแหละ
อืม
มันอัว
อืม
อ้าแต่สะอ่อนเลย
อามาอามา งวดงวดพอมึงอะไรซะหาเบี้ยให้มึงหาเบี้ยให้ทำไมแน่ กูเต็มบิดบ่ได้จักเบี้ยก็ยังเหลือสองสามเบี้ยนี่
ของเฮาเหลือเท่าไหร่หาพี่อะ
หึ
ของเฮาเหลือเท่าไหร่ลุงทำให้หาเบี้ย
หาเบี้ยก็ ยัง
โอ้เหลือกงหนึ่ง
เหลือกงหนึ่ง <laughs> คลิปนี้ก็สิพอส่ำนี้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อ แล้วก็เจอกันคลิปหน้า คลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสบายดีพี่น้อง